Out that way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrop, drip, drop top, drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
หนึ่ง Aloha สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เซิร์ฟเปิดแล้วนะครับ มาดูกันมีอะไรใหม่มั่ง รับทองครับ รับบอลเหมือนเดิม เฮ้ย ไม่มีอะไรใหม่เลยวะ ดูอันแรกครับ อะไรเอ่ย Future Player อ่า No Special Agent เหมือนจะไม่มี Future Player มานะครับ อันนี้ก็เรื่อยเปื่อยครับ ครับ Square Rotation อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นกิจกรรม อ่า แจก Free Scout Campaign เหมือนจะมี scout แจกนะครับ อืม นี่ครับมาแล้วเป็น iconic iconic แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ โอ้ได้ร้อยทองด้วยนะ ใครที่เล่นกิจกรรมอาร์เซนอลไปนะครับ อืม มาเข้าให้ ไม่มีเลยเลย มีโดดเด่นอยู่อันเดียวนะครับ แมนยูไนเต็ดนั่นเอง ตัวก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ โหบอลดำโคตรน้อยโคตรน้อยครับ ไปสักแพ็คนึง ดีป่าวะ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี รอเอ็มบัปเป้ดีกว่า <laughs> ไม่ได้อยากได้แมนยูครับ เดี๋ยวมีเปิดให้ดูแน่นอนครับคลิป กิจกรรมก็มีเหมือน double อ่า โปรโมชั่นยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาครับ อัปเดตนี้ก็มีแค่แมนยูเพิ่มมาอย่างเดียว ประมาณนี้ อืม โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆเซิร์ฟเปิดแล้วนะจ๊ะ แล้วเจอกัน
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณดีใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำไมทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง